ปั๊บเลย เตรียมตั้งแต่ ว่าแต่ไม่ได้มันไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว ก็
รอ
FC หนี หลายวันแล้วมั้ง5 วัน 6 วันแล้วไปกราบหลวงตาอยู่
บ่ได้ยินไหม
ที่อุบลเพิ่งกลับมา สัญญาณเสียงชัดได้ยัง สัญญาณภาพได้ยัง
ภาพได้แล้ว อ๋อต้องเช็คเสียง
ต้องเช็คเหมือนกันนะบางทีพูดไปจนจบ จนเมื่อยแล้ว เสียงไม่มีเขาบอก พอเขาทักมาว่าเสียงไม่มี ก็แบบเปิดพัดลมเนี่ย มันนี่หมุนมานิดสักหน่อย หมุนมายกมาทำไม
ไงครับ
พอละ มันจะเป่าพัดลมไม่ต้องใส่
ลมเข้า
ไม่พร้อมก็ยังอยากไล่กันเนาะ
เมื่อกี้เราถามมา
จะพูดเรื่องอะไรดีวะคะนี่ ส่งการบ้านเด็กคนภาวนาอยู่วัด เป็นยังไง อยู่กันสองคน ว่าฮอตไปบิณฑบาตพอกินไหม
พอแล้วค่ะ
เหรอ เห็นไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์ตอนที่ ไอ้นั่นนะ ถือไลฟ์ไปตอนที่บิณฑบาต เห็นครูบาฮอตไลฟ์เห็นสราวุธเป็นคนไลฟ์ให้ เราต้องหาแอดมินใหม่แล้วเว้ยแอดมินเรารู้สึกมัน ติดติดขัดๆอยู่หมด
ก็ดูที่โทรศัพท์โอ้ค่ะภาพได้ไหม ภาพได้เสียงได้ โอเค ไม่มืดเนาะ ก็พอดูได้อยู่
ขับรถก็ โชว์ผลงานไปเที่ยวเดียวเจอเลย แต่นี้ยังตามมาไม่ทันเลย ดีรถเขามีประกันถ้ารถไม่มีประกันนี่ก็ยาวเลย มันพูดได้คำเดียวเลยชิบหายแล้วมันบอก <laughs> หาเอ้ยเด็กๆกลัวเรา โทรมาเราบอกว่าตกลงจะให้เขาครั้งเดียวหรือครั้งหมู่รวมครั้งเดียวใช่ไหม เงียบ ก็เหนื่อย
เสียงชัดเจนครับวสันต์พี่รณชัย
เดี๋ยว ชัดเจนอยู่แล้วไปถึงแล้วไม่เห็นโทรกลับมาบอกเลยว่าถึงหรือยังรณชัย แล้วรู้สึกว่ามัน จะเป็นอย่างนี้หรือเห็น หรือว่าโมจะต้องทำอะไรให้เราอายอยู่สักอย่างนึงเราพยายามมองอยู่ ตั้งแต่ว่าก่อนจะไปนะ
ไปตัดพ้อมาด้วย
เห็นอยู่เห็นครูบาสองอารมณ์แบบสวยมากเลย
อย่างสวย อืม
สวย
บรรยากาศ
ไปถ่ายเอาเขาลูกเขานั่น
อากาศ หนาวมากเลยอ่ะ อากาศเย็นหนาวมากเลยอ่ะ ที่นั่นอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ไป
น่าอยู่มากอ่ะ ถ้าไปโบนี่ชอบเลยอ่ะพอดีเราไปเจอพระอาจารย์ชอบสวดมนต์ <laughs> สวดมนต์ตั้งแต่ตี 5
มันจะตายมันไปไหนไม่ได้
ใช่
เดินไปไหนก็ไม่ได้ที่มันแคบๆเองเนาะ5 ไร่เอง
ก็ไป อยู่ตรงน้ำไง ให้ไปอยู่ติดแม่น้ำอ่ะสะลำธารไม่ใช่แม่น้ำ
ที่ของพระ
อ๋อ
ไม่พาไปภาวนาไม่ชี ลงไปภาวนานั่นก็
เออแม่ชีไม่มีที่อยู่ แม่ชีก็ไปเที่ยวไง ไปเดินหาที่เที่ยว
แล้วท่านอยู่องค์เดียวเหรอแม่เห็นองค์เดียว
ใช่ มีองค์
อยู่สององค์อยู่หรอกเดี๋ยวก็บวช
โอ้โห
อีกองค์นึง เขาต้องผ่านโปรกี่เดือนนะ6 เดือน ใช่ไหม
ต้องไปเข้านาค6 เดือน
6 เดือนถึงจะได้บวช
ท่านเลือกคน เดี๋ยวคนที่เอาจริงเอาจัง พอดีแล้ว6 เดือน 6 เดือนพวก หมดเป็นรัฐลางานไปจะบวชก็ลางานไม่ได้ก็หมดพอดีนะ แต่คงไม่ลางานไม่อะไรนะ ท่านคงไม่รับหรอกถ้าเกิดจะลางานไปบวชนะ
ส่วนมากจะไม่
เราไม่เคยไปสัมผัสท่านจริงๆพอไปสัมผัสท่านแล้ว ท่านคุยสนุกนะ คุยไม่ติดขัดเลย ท่านเป็นมาทุกอย่างแล้ว
จะขำจนท้องแข็ง
อะไรนะ
จะขำจนท้องแข็งเลย
หัวเราะจนหมดแรงไงเรานั่งรถเหนื่อยๆไป จะพูดอะไรไม่มีเรื่องภาวนามาคุยกันนะ มีรายงานผลหน่อยสิ ภาวนาตั้ง5 วัน 6 วันมันต้องมีอะไรแปลกๆแต่ว่า
เอาเริ่มหิว
5-6 วันสำหรับเรานี่ถือว่าเยอะเลยนะภาวนานะ เพราะครูบาภาวนา ตั้งใจภาวนานี่ ไม่เคยติดต่อกันถึง 5-6 วันนาที ถ้า 5-6 วันนี่มีอะไร เล่าสู่กันฟังเยอะ เหมือน ครูบาไปภาวนา ไปเที่ยวนี้ไปกราบครูบาอาจารย์แล้วได้ไปเห็นคนที่ เคยภาวนาเห็นครูบาอาจารย์องค์ที่เคยภาวนาด้วยกัน มันก็ปิตินะ แต่มันดูห่างๆยังไงไม่รู้
ทำไมของครูบามันไม่
มองตามหน่อยก็ได้นะ
ฮะ
นั่งหลับตากันอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมันก็มันเลียปาก <laughs> เหมือนเซฟเฮาส์เลย อยู่กับท่านไม่ต้องไปไหนเลยนะ บิณฑบาตก็ยังไม่ได้บินเลย
มันเป็นเมืองท่องเที่ยวอะเนาะ
ใช่มันไม่มีคนใส่บาตรมันอยู่มัน รีสอร์ทอยู่ข้างบนมันก็ไม่มีคน
ไม่ต้องใส่บาตร
เขา
ไม่มีคนใส่บาตร
แล้วมันสั่นยังไงล่ะ
หืม
มันสั่นจังไหน
ซื้อกับข้าวมาทำเอง ฉัน
พระนี่บ่คะเฮ็ดเอง
แม่ชีก็มีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น
แม่ชีแม่ขาวมีอยู่ 3-4 คนอยู่ เอาถามมา ว่าฮอตเป็นยังไง
นิมนต์ไปฉันป่าช้า
ฮะ
นิมนต์ไปฉันที่ป่าช้า
เอาตัดเอง
ฉันพวก อยู่ป่าช้า บอกว่า คนที่มารับเขาบอกว่า ให้อยู่นี่ไปเถอะ ไม่มีใครมาไล่หรอก
ใครว่าอะไรนะ
พ่อใหญ่ ที่มารับ
ฮะ
เขาบอกให้อยู่ไป
ใครเป็นคนพูด
พ่อใหญ่ที่มารับ ชื่อไม่ระบุชื่อ
เอ้ย จะมาไล่ทำไมเนาะ ไม่มีหรอกไล่
เขาบอกว่ามีปัญหากันนิดหน่อย แต่ให้อยู่ไปเถอะเขาว่า เขาพูดขึ้นมาเองนะผมก็ฟัง
เรื่อง เรื่องดัง ดังอยู่แล้ว
ผมไม่ได้พูดอะไรผมนั่งเฉยๆเขาก็พูด
ไม่มีนักข่าวเหมือนพระอาจารย์ก็ดีแล้ว ไม่มีนักข่าวเหมือนพระอาจารย์ก็ดีแล้ว
หน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของเรานะ สถานที่อยู่สถานที่พักนี่ เราทำก็คือทำเพื่อจะมาให้พระให้ มีที่ภาวนาแค่นั้นเองนะ เราไม่ต้องการอยากได้นั่นอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นะ แค่ ให้มันเป็นสถานที่ที่ เราได้พักพิงเผื่อมีครูบาอาจารย์มาบวชมาอะไรด้วยเราก็ มีที่พักด้วยแค่นั้นเอง เรายังไม่ได้ยึดพื้นที่อะไรนะ ยึดว่าจะอยู่จะเป็นจะตายแต่เราก็อยู่ของเราไปอย่างนั้นนะ
อืมยังไม่แจ้งขึ้นเลย
เราไม่มีอะไรจะพูดเลยปะ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดถึงเรื่องภาวนาเนาะ ภาวนาอะไรอ่ะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เหลือแต่ความขยันแค่นั้นแหละภาวนาทุกคน ความขยันหมั่นเพียรต้องมาเป็นหลัก ถ้ามันไม่ขยันก็สร้างศรัทธาในใจตัวเองให้มันแน่นๆสร้างศรัทธาขึ้นมา ศรัทธาในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธาในตัวเอง นั่นแหละ ศรัทธานี่คือในตัวเองนี่คือศรัทธาที่ว่าตัวเองต้องทำได้ ต้องมั่นใจว่าทำได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังทำได้เลยเราก็ต้องทำได้เราก็คนเหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ท่านยังทำได้เลยเราก็ต้อง เร่งของเราเองแหละ ไม่ใช่ว่าเร่งไปนั่งคิดนะ ไปนั่งคิดเอานี่มันไม่จบไม่สิ้นหรอก การภาวนานี่ภาวนาเพื่อให้หยุดคิดนะ หยุดคิดหยุดปรุงแต่งหยุดแสวงหา ก็หยุดการเกิด ไม่มีเกิดแล้วก็ต้องไม่มีตายก็แค่นั้นนะ ถ้าเมื่อไหร่ยังมีเกิดอยู่มันก็ต้องมีดับ ถ้าไม่มีการเกิดแล้วมันก็ไม่มีการดับ แค่นั้นแหละเกิดมามันเกิดไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามีสติรู้เท่าทันมัน ถ้าไม่มีสติรู้เท่าทันมันก็เกิดอยู่ เกิดภพเกิดชาติเกิดมรณภาพเกิดมรณะอยู่ตลอดไปแหละ ทั้งโลกก็เกิดมา แต่ทางธรรมนี่เกิดนี่คือเกิด จากความคิดนะ เกิดจากความคิดปรุงแต่งนะ เกิดภพเกิดชาติ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ อยู่ๆมันจะเกิดขึ้นเองเลยนะ ตัวสังขารมันปรุงแต่งมันก็เกิดขึ้นเลย พอสังขารปรุงแต่งปุ๊บเราก็รู้ว่ามันเกิดเราก็ กลับมาอาศัยลมกลับมาพักอยู่ที่ลมเลย มันก็ไม่เกิดแค่นั้นเองเราก็หยุดมัน ใหม่ๆก็ฝึกมันแหละ ฝึกรู้เท่าทันความคิด มันจะคิดเราไม่คิดไม่เราหยุดคิดไงเราก็กลับมาอยู่ที่ลมไม่ใช่ว่ารู้เท่าทันมันไม่ใช่ว่าตามดูมันนะ ไม่ใช่ตามดูตามเห็นมันนะ เราแค่ ดูลมเข้าออกเข้าออกแค่มีสติรู้เห็นว่ามันเกิดความคิดแล้วเราก็กลับมาที่ลม แค่นั้นเอง คือแค่เห็นมันแค่เห็นมันแล้วก็ แค่เห็นมันเราไม่ต้องไป คิดนะว่าเอ๊ะมันเห็นมันคิดอะไรวะเมื่อกี้มันคิดเรื่องอะไรอยู่ไปคิดไปถึงไหนแล้วเราไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นมันต่อเรื่องต่อราวให้มันแล้ว พอรู้ว่ามันคิดเราก็หยุดเลย หยุดมาอยู่ที่สติแนบอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก มันพันมันทำมันเพียรไป ในแบบนี้ ในรูปแบบตรงนี้มัน ก็ จนมันความเคยชินของมันมันชินมาโน่นน่ะ มันเกิดความเคยชินขึ้นมาว่า มันไม่คิดพอมันจะคิดปุ๊บเราก็รู้ทันมันมันก็ไม่คิดแล้ว ฝนตกมันจะได้ ไม่ต่อเนื่องแล้วเนี่ย ที่วันนี้รีบมาไลฟ์นี่ พอมาถึงทุ่มหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ทุ่ม 18 นาทีแล้วมานั่งนะเนี่ย เดี๋ยว FC หาย แอดมินกลัว FC หาย เราอยู่จังหวัดแพร่นนยังถามว่า ไลฟ์สดไหมบอก <laughs> ถามตั้งแต่เราอยู่นั่งรถอยู่จังหวัดแพร่นน จะรู้ได้ยังไงมาถึงที่นี่ กี่โมง ไปเอาแต่นาฬิกาเอาแต่ ตามโทรศัพท์เวลาในโทรศัพท์เวลาใน Google มากำหนดและขับรถตาม Google มันก็ไม่ไหวเลยเนาะ มันรีบเร่งเกินไปมันก็เกิดอันตรายได้ไง เกิดข้อผิดพลาดได้ เราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราขับรถ บางทีเราขับเพลินๆไป ครูบาเคยขับรถตอนที่เป็นโยมนะขับรถ ขับต่อท้ายเขาหมดเลยนะ ค่อยๆไปเรื่อย มองกระจกหลังเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วๆๆมาชนต้ม <laughs> เราก็โอ๊ยอะไรวะ เสียเวลาทั้งวันเลยไม่ได้ทำอะไรเลยวันนั้นต้องไป พาไปหาหมอพาไปเรื่องตำรวจ พาไป เสียค่าหมอให้เสียค่าตำรวจให้ จะกลับบ้าน กระดูกไหปลาร้าหัก เราไม่ได้หักนะคนขับมอเตอร์ไซค์หักเราพาไปต้องไปซื้อเครื่องดามเครื่องอะไรให้เขาซื้อ ในตัวมันขี่รถมอเตอร์ไซค์มามีเงินอยู่50 บาทเอง เชื่อไหมว่าคนถ้าไม่มีอะไรต่อกันมันไม่เกิดขึ้นนะ คนที่เกิดขึ้นอยู่ในกรุงเทพน่ะอยู่ตรงหลัก แถวหลักสี่แถวแยกวัฒนานั้นมาชนเรา คนที่ชนเนี่ยเป็นคนอำเภอพานนี่เอง เด็กอำเภอพานนี่เอง ไปเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานอยู่ที่นู่น กำลังตกงานด้วย มาชนเรา แล้วก็ให้เงินติดตัวไป เสียค่าแท็กซี่ให้เลยค่าติดตัวไปแต่ทั้งวันเราก็จะจบ มอเตอร์ไซค์มัน ขับไม่ได้เลยต้องจอดฝากไว้ เราไปหาตำรวจแล้วก็ไปแจ้งตำรวจแจ้งให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันให้ พอตำรวจลงบันทึกประจำวันให้แล้วก็มาบันทึกประจำวันตัวนั้นมาถือไว้เผื่อมันดีคืนดีเผื่อมัน เลือดคั่งในสมองตายขึ้นมาเราจะได้ไม่มีความผิดไง คือเราก็ป้องกันไว้หมด ทั้งวันเลยตั้งใจจะไปภาวนานั่นน่ะ จะตั้งใจจะไปภาวนา ไม่ได้ไปเลย รู้ด้วยนะว่ามันจะชน ตอนที่เราเป็นโยมเรารู้นะ ว่าจะมีอุบัติเหตุไม่ออกไปหรอก อาทิตย์หนึ่งเราไม่แตะต้องรถเลยเราไม่ขับรถออกจากบ้านเลย พอออกไปแค่นั้นแหละ ยังไม่ถึงกิโลเลย ไปถึงมันแจ้งวัฒนะไปถึงหน้าศูนย์ราชการนะ ลงสะพานเขาลงสะพานลอยไปเราลงสะพานลอยไปปุ๊บ รถมันชะลอชะลอช้าๆเองนะ เขาวิ่งมาเราไม่รู้จะหลบไปไหนก็หลบไม่ได้ คันแรกเฉียวฟิวไปก่อนคันที่สองมาซัดตุ่มเลย เรามาโอ้มันมาชนได้ไงวะ แล้วเป็นคนภาคเดียวกันบ้านเดียวกันเอาจังหวัดเดียวกันด้วยนะ คนทั้งกรุงเทพ อยู่กรุงเทพทั้งกรุงเทพ ไม่เคยขับรถชนเลย มีคนมาชนนี่เป็นคนบ้านเดียวกันมันตามไปเอาคืนถึงขนาดนั้นเลย มันตามไปเอาคืนหรือมาชดใช้เราหรือว่ามันมาเอาคืนเรานะมั้ง เพราะเราเป็นฝ่ายเสียหายไง มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างดีแล้วนะ คันเบลเลอร์เลยชน ท้ายรถก็ไม่เป็นอะไรเยอะนะรถเก๋งเนาะ
มีคำถาม
ถามมา
ถามว่า น้อมกราบถามพระอาจารย์ตอนขับรถดูลมภาวนาได้ไหมเจ้าคะ บางครั้งมันภาวนาเองเจ้าค่ะ
ได้ แต่เราอย่าไปเพ่งแค่นั้นเอง การขับรถภาวนาเนี่ยนะเราอย่าไปเพ่ง เราให้รู้มีสติอยู่กับกิริยาที่เราขับแล้วก็ ครึ่งหนึ่ง ก็ให้รับรู้ในลมอีกครึ่งหนึ่งพอกระจาย ให้มันรู้สึกตัวทั่วพอไป รู้ว่า มีสติอยู่กับการขับรถนั่นแหละได้ทำอย่างนั้นก็ได้ มันไม่รวมง่ายๆหรอก ถ้าเราไม่เพ่งนะ แค่เรารู้ว่าเราขับรถแล้วก็มีรู้เราในลมด้วย เหลือบไปดูมัน มีสติกับการขับรถได้เราก็ใช้อย่างนั้นแหละครับแต่ว่าบางทีมันละเอียดลงไปหน่อยๆมันละเอียดลงนะแต่มันยังรู้สึกตัวอยู่ละเอียดลงขับรถ บางทีเหยียบจนมิดเลย มันไม่เร็วนะ มันไม่เร็วแต่ว่ามันแซงทุกคัน แต่ในความรู้สึกของเรานะมันเหมือนรถมันช้าๆสโลไป แต่มันแซงหมด เราก็รู้ว่ามันเร็วอยู่แล้วแหละ แต่ความรู้สึกว่ามันช้า ความรู้สึกว่ามันช้าธรรมดาธรรมดาวิ่งธรรมดาตามเขาไปนี่แหละแต่มันต้องหลบจากเขาตลอดเลย เพราะมันเร็ว ใบสั่งนี่ 3-4 ใบ 3-4 ใบทุกทีเลย โอ้ ฝนตกแล้วทำไงเนี่ย ตกแรงด้วยนะ
ก็พอ ก็พอแล้ว อืม
มีคำถามอะไรอีกไหม
มี
ฮะ
มันมี เอาคำถามนี้แล้วก็พอก็แล้วกันด้วยเนื่องด้วยฝนตกนะคะ คำถามนะคะกราบขอโอกาสค่ะธาตุรู้และจิตใช่ตัวเดียวกันไหมคะ
อะไรนะ
ธาตุรู้และจิตใช่ตัวเดียวกันไหมคะ
ธาตุรู้กับจิตเหรอ
อืม
เหมือนคำพูดเหมือนคำถามนี้คือคุ้นๆนะ ธาตุรู้ธาตุรู้ก็คือ จริงๆมันละเอียดกว่าจิตนะ ธาตุรู้นี่ครูบาอาจารย์ท่านจริงๆถ้าบางองค์ท่านเป็นรู้ว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่เราธาตุรู้นี่คือ ธาตุรู้นี่คือความรู้ที่ไม่มีจิตแล้วนะ จิตนี่คือจิตอยู่นะจิตยังไม่ใช่ธาตุรู้นะ แต่มันจะละเอียดลงไปก็คือตัวสติ พอจิตมันละเอียดจิตมันละเอียดหายจิต คือต้องธาตุรู้นี่ต้องใช้คำว่าธาตุรู้นี่ต้องเอามาใช้ตอน ที่มันมีแต่รู้รู้อย่างเดียวเลยนะ มันต้องที่สุดแล้วคือธาตุรู้นี่ต้องเป็นธาตุ ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
น้องฝนตก
จิตก็คือจิตธาตุรู้ก็คือมันจะละเอียดก่อนมันต้องวางจิตวาง ตัววิชาเรียบร้อยหมดมันเหลือธาตุรู้อย่างเดียว ธาตุรู้นี่คือความรู้รู้ไม่ใช่ความรู้เฉยๆนะรู้แบบ รู้แบบไม่มีตัวตนมันต้องละปล่อยวางก่อนตัววิชาวางลงเอาวิชาลงไปถึงจะเป็นธาตุรู้ได้ถึงจะเรียกว่าธาตุรู้ได้ ตัวจิตคือตัวรู้ความรู้สึกนอกๆนี่เอง พอภาวนาไปถึงจุดหนึ่งแล้วแม้แต่ธาตุแม้แต่จิตยังไม่มีเลยนั่นแหละวางจิต ท่านวางจิตวางใจมันรู้จิตรู้ใจแล้วเสร็จร้อยมันจะเป็นธาตุรู้ ไม่ได้ยิน ฝนตกตกแรงด้วย มันไม่ได้ยินเสียงฝนหรอกแต่เราพูดไม่ได้ยินเสียงตัวเองเฉย
อ่ะ
ฝนมันตก
ก็พอ ฝนตก
พอแค่นี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเองก็ได้
สาธุฝนตกนะคะสาธุสาธุค่ะ
ฝนตก ไว้โอกาสหน้าขออภัยท่านผู้ชมทั้งหลายท่านผู้ฟัง อยู่ทางบ้านด้วยแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วย
สาธุ
ฝนตก
สาธุ
สาธุสาธุ